Wuthering Waves มีภาษาไทยแล้วครับ Wuthering Waves เนี่ยเป็นเกมแอคชั่น อาร์ พี จี ที่โคตรอลังการ เป็นเกมกาชาที่แอคชั่นมันมากๆ และเป็นเกมไม่กี่เกมครับที่แฟนๆเรียกร้องภาษาไทย แล้วผู้พัฒนาจัดมาให้คุโรเกมผู้พัฒนาของ Wuthering Waves ทำการอัปเดตภาษาไทย แต่ไม่ได้แค่อัปเดตอย่างเดียว ตัวเกมก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่มาพร้อม patch สามจุดศูนย์ และ patch สามจุดศูนย์ เพิ่งเปิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวานี้เองครับ เพราะงั้นใครเคยเล่นแล้ว คุณเหมือนได้เกมใหม่ที่เป็นภาษาไทย ส่วนใครยังไม่เคยเล่น บอกเลยว่าเป็นเกมที่ต้องลอง คลิปนี้เป็นคลิปสปอนเซอร์ครับ แต่ผมรู้สึกดีมากๆที่ได้ทำ เพราะมันเป็นเกมที่อยากให้ทุกคนลองเล่นมากๆ เกมเป็นยังไง มันมีดีแค่ภาษาไทยหรือเปล่า มีอะไรอัปเดตมาบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมมาเล่าให้ฟัง หรือจะโหลดก่อนก็ได้แล้วค่อยมาฟังลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ อย่าลืมกด Wuthering Waves เนี่ยเป็นเกมแนวแฟนตาซีไซไฟที่เล่นกับเรื่องราวของพลังงานคลื่น เรื่องราวเกิดในดาวที่ชื่อว่าโซลาริส ดาวเคราะห์อันดับ สาม จากดวงอาทิตย์ ที่กำลังอยู่ในวิกฤตแห่งการล่มสลาย มันมีชื่อเรียกด้วยชื่อว่าอาดูลการหรือลาเมน ดาวกำลังเสื่อมถอยและมนุษย์ต้องดิ้นรน รวมถึงยังต้องต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตลึกลับ ที่เกิดจากปรากฏการณ์การล่มสลายอันเลวร้าย Tacet Discord เกมนี้เนี่ยเล่าเรื่องราวผ่านสายตาของผู้พเนจร หรือโรเวอร์ Resonator ผู้มีพลังพิเศษ และมาพร้อมกับ background สุดคลาสสิกคือ ไม่มีความทรงจำ เรื่องราวการตามหาความทรงจำที่แท้จริง พร้อมต่อสู้เพื่อมนุษยชาติจึงเริ่มขึ้นครับ นี่เป็นจุดเริ่มต้นของ patch หนึ่งจุดศูนย์ ว่าด้วยเรื่องราวการเดินทางในทวีปหวงหลง ที่เราเข้าไปพัวพันกับ Sentinel สิ่งมีชีวิตผู้พิทักษ์ที่คอยชี้ทางให้มนุษยชาติ เปิดเผยองค์กรวายร้าย ส่วนสำหรับ patch สามจุดศูนย์ มันเป็นการเดินทางครั้งใหม่ ไปยังสถานที่ที่ว่ากันว่าเทคโนโลยีของมนุษย์พัฒนาโดยไม่ต้องพึ่งพา Sentinel นี่คือเรื่องย่อที่ผมพยายามจะไม่ spoil และเล่าให้ฟัง เพื่อใครอยากจะเข้าไปลองเล่น ปัญหาของเกมแนวนี้คือเวลาอัพ patch ไปเรื่อยๆเนี่ย คนเล่นใหม่จะตามไม่ทัน แต่ใน สามจุดศูนย์ ของ Wuthering Waves เราสามารถข้ามเนื้อเรื่องไปเล่น map ใหม่สุดได้เลย เล่นจบแล้วย้อนกลับไปเล่น patch เก่าทีหลังได้ เนื้อเรื่องประมาณนี้แต่ผมพูดถึง gameplay ดีกว่าครับสำหรับ gameplay เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่เน้นการต่อสู้แบบ Hack and Slash โดยมีจุดเด่นอยู่ที่การ dodge หลบ เราต้องหลบท่าของศัตรูและ parry เพื่อทำ damage สวนกลับให้ตรงจังหวะ เพื่อทำลายเกราะศัตรูเก็บเกจให้ล้มหรือ stun แล้วทำ damage โดย skill combo ที่หลากหลายของตัวละครแต่ละตัว ตัวเกมมีระบบธาตุด้วย แต่ธาตุก็จะไม่ได้ combo กัน แต่มีไว้เพื่อละลายเกราะศัตรูเหมือนกัน และด้วยสไตล์การต่อสู้แบบนี้ทำให้ทุกการต่อสู้มีความท้าทาย ถึงเลเวลของเราจะต่างกับศัตรู หรือยังปั้นตัวละครไม่สุด ก็สามารถอุดรอยรั่วด้วยความสามารถของเราในการหลบหรือสวนกลับ นอกจากนี้ตัวละครยังมี moveset หรือท่าทางที่แตกต่างกันออกไป เกมจะมีสอนเล่นทุกตัวเลยครับ ซึ่งการฝึกเล่นหรือสอนเล่นทำให้เรารู้ moveset และ combo ของตัวละคร จะสามารถรีด damage ออกมาได้มากเป็นพิเศษ คือมันเป็นระบบต่อสู้ในเกมกาชาที่ทำออกมาดีมากๆ แล้วคุณจะเล่นแบบผมเล่นเป็นลิงกดๆไปเดี๋ยวท่ามันก็ออกมาเอง เพราะท่าในเกมนี้เนี่ยมันอลังการมากๆ บางทีกดๆแล้วก็เบลอๆเหมือนกัน ในเกมนี้เราต้องเอาตัวละครของเรามาจัดทีมครับ ทีมละ สาม ตัว ซึ่งการจัดทีมมันแล้วแต่เราเลยครับว่าจะใส่ damage sup ดี พี เอส หรืออะไรก็ว่ากันไป จัดได้อย่างอิสระ จัดตัวที่ชอบหรือจะจัดตัวละครที่มันมี skill สนับสนุนกันและสร้าง combo ได้อลังการ และมันเป็นเกม อาร์ พี จี ที่ต้องพัฒนาตัวละครครับ การอัพเลเวลก็เลยสำคัญ เราต้องอัพเลเวลตัวละคร เลเวลอาวุธ เลเวล skill สามอย่างนี้เนี่ย เล่น ๆ ไปสำรวจไปเราจะได้ของมาอัพ เกมมีอีกอย่างคือ Echo ที่จะ drop จากการต่อสู้กับพวกศัตรูข้างทางบอส mini boss บอสรายสัปดาห์ drop แล้วเอามาใส่เหมือนของสวมใส่เป็นเซต แต่ละเซตก็จะเพิ่มความสามารถได้แตกต่างกัน ซึ่งมันจะมีข้อกำหนดในการใส่อยู่ ซึ่ง Echo ก็สามารถเอามา skill กับ combo ที่ตัวละครเรามีได้ด้วย มันทำให้เกมลึกขึ้นไปกว่าเดิมครับ และใน สามจุดศูนย์ เนี่ย มันมีระบบอื่นเพิ่มขึ้นมาอีก เรื่องการสำรวจเกมนี้ ฉากสวยมากๆครับ คืออลังการมากๆ แถมถ้าเกิดใครเคยเล่นภาคก่อนๆ มาลอง สามจุดศูนย์ ผมบอกเลยว่า Quality of Life ดีขึ้นมากๆ แน่ๆ การสำรวจ map มันจะสนุกขึ้น มีลูกเล่นอะไรหลายอย่างขึ้น และสิ่งหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้เลยครับ แฟนๆ น่าจะเฝ้ารอกันอยู่คือการแปลไทย ผมเปิดให้ดู อันนี้เป็นหน้า dungeon ที่รายละเอียดค่อนข้างโอเค ตาม map ต่างๆ หรือคนคุยต่างๆ ก็แปลหมด หรือเนื้อเรื่องอันเก่าก็สามารถไปอ่าน replay ได้ แปลไว้หมดแล้วสำหรับคนที่เล่นผ่านไปแล้ว จากที่ผมลองสำรวจดูผมรู้สึกว่าแปลใช้ได้เลยครับ ชอบที่เขาแปลชื่อเฉพาะอย่างชื่อภูมิภาคเป็นภาษาไทยทำให้การเรียกมันเข้าใจตรงกัน แต่ว่าไม่ได้แปลชื่อคนด้วยคำอะไรต่างๆ ก็แปลออกมาได้ลื่นไหล ในภาพรวมโอเคมากๆ แถมถ้าเกิดใครเล่นแล้วรู้สึกว่ามันติดตรงไหน ลองใจเย็นๆแล้วติดต่อทีมงานเขาไปเขาพร้อมที่จะรับฟังปัญหา เพราะว่าเขารับฟังจริงๆครับ ไม่งั้นไม่มีภาษาไทยมาอัปเดต ให้หลายๆ คนที่เรียกร้อง ส่วนคนที่เล่นไปไกลแล้ว จะลองเปลี่ยนภาษาหรือเปล่าก็แล้วแต่คุณครับ ถ้าเปลี่ยนอาจจะต้องลองจูนหน่อยเพราะศัพท์บางคำภาษาอังกฤษมันอาจจะสั้นๆ พอเป็นไทยแล้ว อาจจะต้องยาวหน่อย อย่าง Lament เนี่ยแปลเป็นอาดูลการหรือ Waveborne Phenomenon แปลเป็นไทยว่าปรากฏการณ์คลื่นกัดกร่อน ยาวขึ้นแต่เท่ขึ้นด้วยเหมือนเวลาอ่านมังงะแล้วเห็นชื่อท่าเป็นภาษาไทย พันปักษาอะไรแบบนี้ศัพท์บางคำเขายังใช้ทับศัพท์อยู่ครับ อย่าง Resonator อันนี้ไม่ต้องจูนเยอะ ส่วนสิ่งใหม่ๆใน สามจุดศูนย์ ผมบอกเลยว่ามันแทบจะเป็นเกมใหม่เลยครับ เมืองใหม่อย่างลาไฮลอย Map มันอลังการมากๆ มันเปิดมาถึง เก้า พื้นที่ มีอะไรบ้างคงรีวิวไม่หมดแต่ต้องบอกว่าที่เอามาโชว์นี้เป็นแค่น้ำจิ้มครับสำหรับ patch นี้มาพร้อมเนื้อเรื่องใหม่ถึง สาม part สอง part แรกเป็นครึ่งแรก ส่วนอีก part จะเป็นครึ่งหลังของ patch และ patch นี้มาพร้อมกับตัวละครใหม่ นั่นคือไลเน่ Resonator ท่า Spectro ตำแหน่งเป็น support อาวุธเป็น pistol ก็คือปืน เป็นนักเรียนของสถาบัน Star Torch patch นี้อัปเดตอะไรเยอะมาก Quality of Life ก็ดี ใน สามจุดศูนย์ เกมจะปลดล็อกมอไซค์ให้เราขี่ครับ มอไซค์แม่งเปิดเพลงได้ปรับมุมมองได้เหมือนเกม เอฟ พี เอส แถมแต่งลายได้ด้วย แอบเห็นมี collab กับลาย Persona แล้วก็ Sonic ด้วย เก็บกล่องง่าย เวลาขับเนี่ย หยุดสแกนเก็บกล่องได้เลย ที่เท่สุดๆ คือมันพาตัวละครที่เรามีอยู่ซ้อนไปด้วยได้ครับ แบบว่าโคตรเท่ แถมเร็ว มีระบบขี่ auto ให้เราถ่ายรูปชิลๆ แล้วระหว่างทางมีสนามแข่งเป็นมินิเกมให้เป็นระยะระยะด้วย มีการเพิ่มระบบการต่อสู้ใหม่ที่เรียกว่า Off Tune หรือภาษาไทยแปลว่าเสี่ยงเพี้ยน เป็นการตีเรื่อยๆเพื่อสะสมค่า มี สอง แบบคือถ้าเกิดท่าเต็มจะทำ damage เพิ่มเติม หรือใช้ skill ที่เบรกท่าได้ มันช่วยให้เราขัดจังหวะ monster หรือทำ damage เพิ่มได้ แต่ละตัวจะมี skill เบี่ยงเบนที่แยกออกเป็น สองสายส่งผลต่อการต่อสู้ บางตัวละครมี สอง skill อย่างตัวละครใน patch สามจุดศูนย์ ซึ่งปรับแต่งได้ มีศัตรูใหม่ เอ็กโคใหม่ อาวุธใหม่ๆ ห้า ดาวถาวรแบบใหม่ยกเซต และมีกิจกรรมใหม่อีกเป็น สิบ ทั้งกิจกรรมประจำ patch กิจกรรม login กิจกรรมถาวร คอนเทนต์เกมใหม่ และถ้าเกิดใครเล่นบนมือถือ สามารถลบ quest หรือว่า cutscene ที่ไม่ใช้ให้ออกได้แล้ว ช่วยลดพื้นที่ไปได้เยอะ ปรับปรุงคุณภาพเรื่องภาพให้ดีขึ้นด้วย เรียกว่า patch ใหม่ปรับปรุงทุกอย่าง ส่วนประสบการณ์การเล่นคร่าวๆ มันประมาณนี้ครับกับ Wuthering Waves หลังจากลองเล่นดูเนี่ยผมรู้สึกว่าเกมเปลี่ยนไปเยอะมาก อาจจะไม่ได้เห็นผมทำคลิปรีวิว แต่จริงๆ ผมเล่นตั้งแต่ Day one เหมือนกันเกมนี้ เคยเล่นไปประมาณหนึ่งก่อนจบ patch หวงหลงนิดหน่อย น่าจะประมาณ หนึ่งจุดสาม ครับ เพิ่งมีโอกาสกลับมาได้เล่นตอนอัปเดต สามจุดศูนย์ ที่เขาเพิ่มภาษาไทยเข้ามา ความรู้หลาย ๆ อย่างของเกมก็เลยจางไปเกือบหมดแล้ว ผมก็เพิ่งอัปเดตไม่นานเหมือนกัน อาจจะมีอะไรคลาดเคลื่อน ถ้ามีเม้นบอกได้ครับจะบอกเลยว่าระหว่างเล่นนี่รู้สึกเหมือนเล่นเกมใหม่ ตอนนั้นกับตอนนี้มันผิดกันมาก ๆ คือยิ่งเล่นไปยิ่งอัปเดตทุกอย่างที่มันมากับ patch ใหม่ มันอลังการขึ้นเรื่อยๆ ภาพสวยขึ้นเรื่อยๆ ดีขึ้นเรื่อยๆ รู้สึกเลยว่าเขาใส่ใจกับเกมนี้มากๆอ่ะ คือไม่ได้ปรับแค่ Quality of Life แต่ปรับแม่งทุกอย่าง ฉากอลังการขึ้น ต่อสู้ก็สนุกมากขึ้นมีลูกเล่นเยอะขึ้น พวก cutscene อะไรต่างๆ ก็ดูดีมากๆ อลังการมากๆ และ smooth มากๆ คือมันสัมผัสได้เลยตอนเจอ cutscene ใหม่ๆ หลังๆ เหมือนดูแอนิเมชันเทพๆ เห็น cutscene มานี่ร้องว้าวทุกครั้ง แล้วอันนั้นยังไม่ได้อัพ สามจุดศูนย์ เลยนะ พออัพ สามจุดศูนย์ แล้วแบบเชี่ยของโคตรดี เกมนี้ตอนเปิดตัวเนี่ย มีคนบอกว่ามันจะเป็นเกมที่จะมาฆ่าใครสักคน แต่สุดท้ายแล้วก็ฆ่าตัวเองไปตอน patch หนึ่งจุดศูนย์ ฆ่าเรียบเลยครับ มีปัญหาเยอะมากแต่สุดท้ายก็ พัฒนาและเอาชนะปัญหาของตัวเองทั้งหมด ดีมากๆ รู้สึกว่า dev อย่างคุโรเกมรักเกมนี้มากๆ คือเราไม่ได้เห็นแค่ gameplay สวยๆ ฉาก cutscene ดีๆ แต่เราได้เห็นพัฒนาการของทีมงานไปด้วย หลายคนอาจจะถามว่าเล่นตอนนี้มันจะทันเหรอ เชื่อผมครับ เริ่มตอนนี้ทันแน่นอน ยิ่ง สามจุดศูนย์ เนี่ยยิ่งทันใหญ่ เพราะว่าเกมมันมีให้คุณทุกอย่างแล้วอะ Quality of Life ก็ดีตัวละครสวยๆ เทพๆ ภาษาไทยด้วย สายฟรีก็อยู่ได้ ยิ่งเติมยิ่งสนุก ใครเล่นแล้วเล่นต่อไปครับ ส่วนใครเคยเล่นแล้วเลิกอยากให้ลองกลับมาเล่นดู ประสบการณ์มันไม่เหมือนเดิมแน่นอน แถมตอนนี้มีอัปเดตภาษาไทยแล้วด้วยใครไม่สันทัดภาษาอังกฤษก็น่าจะเล่นได้ง่ายขึ้น ลองเลยครับ สุดยอดเกมแอคชั่น อาร์ พี จี ที่ดีมากๆเกมหนึ่งอวยมาก อวยคมๆเลย เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ผม mheegamer ขอตัวไปก่อน ถ้าเกิดชอบฝากกด subscribe ด้วย ถ้ากดอยู่แล้วอย่าลืมเช็คว่ากดกระดิ่งหรือยังถ้ายังฝากกดด้วยเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ วันนี้ก็ไปแล้ว สวัสดีครับ